<laughs> คุณพ่อคนหล่อคนเก่ง
แสดงความเสียใจด้วยแต่ต้องไปสอบหาสาเหตุกันเนี่ยปิดการท่องเที่ยวไม่ใช่เหรอ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
หรืออย่างไร
พ่อกินกล้วยดื่มนมค่ะ
อันนี้ต้องไปไล่ดู ท่านผู้ชม เรากลับมาว่ากันเศรษฐกิจปากท้องกันสักหน่อยน้องไป ไม่พูดเห็นจะไม่ได้หรอกเมื่อวานนี้ วุฒิสภาผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ปี
ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
67 ซึ่งก็คืองบประมาณที่จะทำดิจิทัลวอลเล็ต
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
วาระ 3 คือจริงๆไม่ใช่วาระ 3 3 วาระรวดเลยน้องไหม
ไฟเขียวผ่านสะดวกแบบ3วาระรวดเลยนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น บางช่วงบางตอนมันมีน้ำตาเกิดขึ้นเพราะมีสวสายแม่ค้าใช่ไหม
สวแดงกองมาค่ะเป็นสวกลุ่ม
จะได้ยินเสียงทีวีนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเปิดทีวีฟังข่าวตอนเช้านะคะ
จากจังหวัดอำนาจเจริญมาในชุดสีน้ำเงินลุกขึ้นอภิปรายด้วยน้ำเสียงสะอื้นและสั่นเครือเธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายหมูชีวิตเนี่ยพบปะแต่กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในชนบทรัฐบาลจะแจกเงินคนไทย10,000 บาทเนี่ยยินดีและดีใจมากแต่กังวลมันเป็นเงินดิจิตอลแล้วก็หยิบแบงค์ขึ้นมาค่ะแบงค์พันกับแบงค์ 500 ตั้งคำถามทำไมรัฐบาลไม่แจกเป็นเงินแบงค์แบบนี้
พ่อเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมานะคะ พ่อไปนอนห้อง ICU มา 5 วัน 6วัน <laughs> ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ได้กลับบ้านเมื่อวันที่
ค่ะ
5 นะคะ ไปรับพ่อกลับมาเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567
นางแดงกองมา ดิฉันมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ
พ่อแข็งแรงขึ้นหมอก็เลยให้กลับบ้านได้ไปรับพ่อกลับมา
เป็นแม่ค้าขายหมู ชีวิตของดิฉัน
กลับมาได้ 2 วันแล้วนะคะ
พบปะกับพ่อค้าแม่ค้า ชาวชนบท หลายๆท่านหลายๆคน เรียก คนกลุ่มนี้ ว่ารากหญ้า กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่คน รากหญ้า
เอาอะไรพ่อกระดาษทิชชู่เหรอ
แต่ เป็นรากไม้ ที่ ทำให้รากไม้ให้ต้นไม้ต้นนั้น แข็งแรงมีดอกออกผล ต้นไม้ต้นนี้ มีชื่อว่า ต้น ประเทศไทย การที่รัฐบาล จะแจกเงินประชาชนคนไทยคนละ10,000 บาทนั้น พวกดิฉัน มีความยินดี แต่ พอมันเป็นเงินดิจิตอล พวกฉันพวกกลุ่มของดิฉันนี่ค่ะมีความกังวลว่า จะเอาไปใช้จ่ายยังไง พวกดิฉันดีใจค่ะ ที่จะได้รับเงินส่วนนี้ และจะเอาไปใช้จ่าย ในส่วนที่จำเป็นแต่พอรู้ว่า มันเป็นเงินดิจิตอล ดิฉันและ กลุ่มของ ดิฉัน ก็คิดอยู่ บางครอบครัว มีสมาชิก ในครอบครัว 4-5 คน ถ้ารวมเป็นเงินก็จะเป็น 40,000 ถึง 50,000 บาท อยากจะเอาไปซ่อมแซมบ้าน อยากจะเอาไปซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยง ไม่สามารถที่จะทำได้ ทำไม รัฐบาล ไม่แจกเป็นเงินแบบนี้ไปเลยค่ะไหนๆรัฐบาลก็จะแจกเงิน ประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทำไม ไม่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข มันเหมือนจะเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชน ค่ะ
นี่สวสายขายหมูผมเรียกอย่างนั้นด้วยความเคารพจริงๆนี่คืออภิปรายและที่เห็นประธานมงคลสุรสัจจะหลั่งน้ำตา
ค่ะ นี่คือชี้ขึ้นมาซับน้ำตาเลยนะคะ
เหนื่อยไหม
แล้วท่านก็หยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพสวแดงนะคะ
เหนื่อยไหม
ขณะที่ยืนอภิปราย
บอกในเวลาต่อมายอมรับใช่ไหม
ท่านร้องไห้จริงๆค่ะ
สะเทือนใจ
ใช่
เป็นตัวแทนของประชาชนจริงๆที่มาพูดแสดงออกแบบนี้
ท่านบอกท่านรู้สึกตื้นตันใจที่ชาวบ้านได้เข้ามาทำหน้าที่สวแล้วก็มาพูดแทนชาวบ้าน
น้ำตามาเลยท่านผู้ชม นอกเหนือจากนั้นสวอีกท่านหนึ่งคุณเบญจมาศ บอกเลยคนมีเงิน500,000เนี่ยเขาผิดอะไรหมายถึงเงินฝากธนาคาร ทำไมเขาถึงไม่ได้ แล้วแม่ค้าก็อยากได้เงินหมื่นแต่อยากได้เป็นเงินสดนี่ ไปดูบางช่วงบางตอนสักหน่อย
ดิฉันมาจาก ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตลาด เพื่อนๆ แม่ค้าก็อยากได้
มือเปื้อนไหม
เงิน 10,000 บาท แต่ก็ฝากเขาว่าอยากได้เป็นเงินสดค่ะ การแจกเงินเนี่ยดิจิตอลเนี่ยตอนแรกก็หาเสียงว่าทุกคนต้องได้ 10,000 แต่ก็มีเงื่อนไขมากมาย บางคนก็หากินทำมาหากินแล้วมีเงินเก็บ 500,000 ก็ไม่ได้แล้ว เขาผิดอะไรอ่ะที่เขามีเงินเก็บ 500,000 ความเสมอภาคความเท่าเทียมล่ะ ทำไมไม่ทำให้เท่ากันทำไม ไม่สร้างโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าที่จะต้อง มาขายบางทีอ่ะมาสิพอเขาเอาของมาขายปุ๊บ มีแต่เงินดิจิตอลก็ต้องไปซื้อในห้าง เขารับเงินดิจิตอล แล้วตรงนั้นน่ะเอาของจะมาขายให้ใครคะต้องให้ไปส่งในห้างใช่ไหมคะห้างก็ได้กำไรไปอีก แล้วคนมาขายปลาเนี่ยเป็นชาวนามีอาชีพเสริมหาปลาขายจะขายไปให้ใครจะซื้อปลาไป แกงขาย ต้องไปซื้อในห้างเพราะว่าไอ้เงินเหรียญดิจิตอลที่เขาแม่ค้ามาซื้อมาขายของเนี่ยปรากฏว่ามันก็ต้องเอาไปเข้าห้างเพราะว่ามาซื้อกับแม่ค้าข้างล่างไม่ได้อ่ะนี่ค่ะคือหัวใจของคำว่าทำไมถึงอยากได้เงินสดกัน
ม คือขนาดสวยังเข้าใจว่าเป็นเงินเหรียญดิจิทัลอยู่เลย
ค่ะ
จริงๆเนี่ยในความเป็นจริงก็รู้กันมันคือเงินที่ผ่านระบบดิจิทัล
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นเงินดิจิทัลอะไรประการใด
ค่ะ
แต่นี่มีอยู่ท่านหนึ่งอยู่เดือดพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายสวอภิปรายว่ากู้มา
แล้วใจยังเว้ย ใจยัง
1.22 แสนล้านกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพิ่มหนี้ประชาชน เนี่ยลงพื้นที่ชาวบ้านบ่นจะใช้เงินดิจิทัลยังไงกระตุ้นนายทุนใหญ่หรือหาเสียงล่วงหน้าอย่าหลงไหลได้ปลื้มลงทะเบียน20 ล้าน44 ล้านคน นี่หลายคนไม่กล้าลงทัวร์หรอกให้ดีใจด้วย
ไปเรือ
แล้วก็ได้เรียนคุณยายคนหนึ่งไปซื้อสมาร์ทโฟนมา 4,000 เพื่อจะเอาเงินหมื่นมันกระตุ้นตรงไหน ทำไมขั้นตอนตั้งเยอะแยะขนาดนี้ทำไมถึงไม่ให้เป็นเงินสด
ที่มันโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือโครงการเพิ่มหนี้ครับให้คำตอบผมเลยครับ เพิ่มหนี้ให้ประชาชนทุกคนเลยนะครับ หลายหลายท่านพี่น้องประชาชนที่ฟังถ่ายทอดอยู่ขณะนี้เอาตายแล้ว รัฐบาลนั้นนี่เพิ่มให้หรือยังไงและกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นใครครับ กระตุ้นที่ไหนโครงการนี้ทำเพื่อกระตุ้นจริงหรือเปล่า หรือเป็นการหาเสียงล่วงหน้าครับ
อืม
เป็นข้อสงสัยที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ฝากมา ท่านอย่าหลงไหลได้ปลื้มในการลงทะเบียนคนตั้ง24 กว่าล้านคนนะครับ ไม่ทราบว่า24 กว่าล้านคนเนี่ย จะได้สิทธิ์หมดทุกคนไหม ชาวบ้านถามว่า ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนี่ก็ตามโอ้จะได้เงินหมื่น
อืม
ชาวบ้านไม่เคยคิดเลยว่าจะมีขั้นมีตอนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ แต่พอลาที่ขึ้นมาแล้วโอ้ยมีขั้นมีตอนเยอะๆหลายท่านบอกว่าขออนุญาตท่านประธาน ขออนุญาต กลับกันบ้านไป หูแมวแล้ว ที่ขายกัน ทำไม ไม่จ่ายเงินสดมาให้พี่น้องประชาชนเลย
ท่านผู้ชม แต่สุดท้าย ผ่านเฉย
ใช่ค่ะ
สามวาระรวด
139 นะคะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยใน38งดออกเสียง18ไม่ลงคะแนน1ค่ะ
ครับนี่ท่านผู้ชมเรื่องนี้ผ่านไป ผมจะปิดท้ายสักนิดหน่อย เราแจ้งไปแล้วนะว่าการท่องเที่ยวก็เอาน้องเนยมาเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ซึ่งจะทยอยปล่อยคลิปอย่างที่